ของอาจารย์แนวทางอาจารย์ให้ห้าเก้าเม็ดเดียว
ครับ
งวดเมื่อกี้ก็ให้หกสอง
ครับ
เห็นไหม
ครับผม
งวดว่าหนึ่งอาจารย์ให้หกสองเก้าหกสองออกหกสองงวดนี้ให้ห้าเก้าออกห้าเก้า
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะ กดแชร์คนละหนึ่งแชร์ คอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์นะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ วันนี้นะคะเราก็มาติดตามต่ออาจารย์แซมนะคะหลังจากที่เลขนะคะวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะออกที่ห้าเก้าเม็ดเดียวของอาจารย์แซมนะคะทุกท่านเนาะเม็ดเดียวตรงๆห้าเก้านะคะแล้วก็ออกสองตัวเลขท้ายนะคะห้าเก้าตรงๆเลยเนาะไปเดี๋ยวเราจะไปติดตามอาจารย์แซมต่อนะคะว่าอาจารย์แซมเนาะจะมีอะไรฝากท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ลูกศิษย์ลูกหาสุขุทุกคนเนาะ
ครับผม
งวดนี้เพิ่นใครที่ได้ติดตามเลขของอาจารย์แนวทางอาจารย์ให้ห้าเก้าเม็ดเดียว
ครับ
งวดเมื่อกี้ก็ให้หกสอง
ครับ
เห็นไหม
ครับผม
งวดว่าหนึ่งอาจารย์ให้หกสองเก้าหกสองออกหกสองงวดนี้ให้ห้าเก้าออกห้าเก้า อาจารย์ก็บอกลูกศิษย์ทุกคนแล้วว่า ใครที่ติดตามอาจารย์อยู่อาจารย์จะให้โชค มีผู้หญิงคนหนึ่งโทรมาร้องไห้เลยป่วยติดเตียง
โอ้
บอกว่าไม่เคยถูกหวยมาสองปี แล้วก็โทรมาหาอาจารย์อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าเขาป่วยติดเตียง อาจารย์ก็บอกว่า หนูอยากซื้อหวย ตัวเดียวขอได้ไหม อาจารย์ก็เลยบอกว่าเองก็ไปซื้อเอาสิห้าเก้า
โอ้
หนูมีเงินอยู่ห้าร้อยโทรมา ร้องไห้เลยบอกว่า ถูกหวยห้าเก้า อาจารย์ให้ตั้งแต่ต้นงวดแล้วก็ให้ก่อนใครเลยว่าเลขห้าเก้า
ครับ
ว่ามันจะออกล่างด้วยอาจารย์บอกเลยนะว่าล่างใช่ไหม
ใช่
ครับ
บอกว่าเลขล่างเลยแล้วก็เขียนใส่หัว อาจารย์ป้อมใส่หัวของ อาจารย์ป้อมเนาะ
ครับ
อาจารย์ป้อมก็ก็ที่อาจารย์ก็บอกดูให้เป็นศิลปะดูให้เป็น
ครับ
บางคนเขาบอกว่ามีหนึ่งเดียวแหละในประเทศไทยที่เขียนหวยใส่หน้าผาก ให้หวยแบบบ้าๆ <laughs> เออก็อยากเห็นอาจารย์ก็ทำให้เห็นแล้วว่า บางคนก็บอกอาจารย์ให้หกสอง มาฮะเดี๋ยวงั้นอาจารย์ก็บอกอาจารย์นั่งสมาธิ อาจารย์นั่งสมาธิไปอาจารย์ก็ภาวนา อาจารย์ก็เห็นเลขห้าเก้า เลขห้าเก้าแดงชัดแจ๋วเลย
อืม
สีแดงสวยงามมากเลขห้าเก้า ลอยมาก็มาอยู่ที่เลขห้าเก้า
เราไปตัดใส่เป็นกรอบอีกที
อาจารย์คิดว่าน่าจะมีอาจารย์คนเดียวแหละที่หนึ่งเดียวในประเทศไทยที่นั่งสมาธิแล้วก็เพ่งหวย
ครับ
ก็น่าจะเป็นของอาจารย์ และอาจารย์ถึงบอกว่ามันกำลังเข้าฤดูกาล กำลังเข้าฤดูกาล
ครับ
งวดเมื่อปีที่แล้วที่เราถูกกันเก้างวดก็เริ่มต้นตั้งแต่เดือนตุลา
ครับ
โอ้
แต่งวดนี้มันเริ่มต้นมาตั้งแต่ศูนย์หก
สู้
ศูนย์หกงวดแรกนะที่ที่ถูก
ครับ
ศูนย์หกถูกศูนย์หกใช่ไหม แล้วงวดต่อมา ก็เป็น
หกสอง
หกสอง แล้วงวดนี้ห้าเก้าทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับ
เก้าห้าหกห้า
ครับ
อาจารย์ก็บอกว่าเก้าเก้าหกก็ตีลังกาเอาทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
งวดนี้ก็ห้าเก้าก็กิน ใครที่ ได้ไปกับอาจารย์ก็ดีใจด้วยเพราะว่างวดนี้อาจารย์ก็บอกแล้วว่าให้เลขไม่เยอะ อาจารย์ให้ไม่เยอะเป็นคนที่ให้เลขไม่เยอะให้ตัวไหนออกตัวนั้น อาจารย์บอกว่าอาจารย์อยู่นี่อาจารย์ก็ภาวนา แล้วก็นั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน อยู่ที่นี่อาจารย์กำลังเพิ่มพลังให้แก่ตัวเอง
อืม
อาจารย์ก็มองเห็น เพราะอาจารย์เข้าฌานสมาบัติในเรื่องของการสมาธิ
อืม
ใครไม่เชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรอาจารย์ไม่ได้ให้คนมาเชื่อใครชอบก็ชอบใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
ครับ
ใครตามก็ตามไม่ตามก็แล้วแต่ใครมีดวงก็ถูกไม่มีดวงก็ไม่ถูกอาจารย์ถึงบอกว่างวดนี้เห็นไหมอาจารย์ให้ไปเป็นเพียงแนวทางคนมีดวงเขาก็จะถูกคนไม่มีดวง เพราะงวดเมื่อกี้อาจารย์ก็ทำให้เห็นแล้วว่า หกสอง
ครับ
เต็มเต็ม แล้วงวดนี้อาจารย์ก็ให้ไม่ต้องกลับเลยห้าเก้าเขียนให้หน้าผาก อาจารย์ก็จะทำให้เห็นอย่างนี้
ครับ
อืม เม็ดเดียวแล้วที่ผ่านมาหลายงวดที่แต่ก่อนที่อาจารย์เคยโด่งดังอาจารย์ก็ทำให้ทุกคนได้เห็นแล้วเก้างวดของอาจารย์ ก็ให้ปังกันมาแล้วหลายงวดใช่ไหม
ครับครับผม
แล้วงวดนี้อาจารย์ก็ทำให้เห็น ว่า มันเกิดขึ้นแล้วแล้วก็มันกำลังจะเกิดขึ้นอีก แล้วทีนี้อาจารย์ก็เลยบอกว่าสำหรับลูกศิษย์ลูกหาใครที่อยากรวย หรือว่าใครที่ มีจากมีโชคมีลาภ ก็สามารถที่จะเดินทางมาหาอาจารย์ได้แล้วก็นัดวันที่อาจารย์ก็จะได้ ทำพิธีอ่าในเรื่องของเส้นไหว้ครูบาอาจารย์ คือจะจัดสำรับแล้วก็เส้นไหว้บูชาครูเนาะ
ครับ
ในช่วงของวันอาจารย์ก็จะจัดช่วงวันเสาร์ ช่วงวันเสาร์เป็นวันวันที่ว่าบูชาครู
โอ้ครับดีเลยครับคุณ
แล้วก็จะช่วงวันเสาร์แล้วก็ ประกาศ ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนว่า อ่าช่วงประมาณ วันเสาร์ ช่วงวันเสาร์ เดี๋ยวนะช่วงวันเสาร์อ่า ดูปฏิทินให้อาจารย์หน่อย
อืม
ใครที่สามารถเดินทางมาได้ให้เดินทางมาประมาณช่วงวันเสาร์ ดูดูให้หน่อย ใครที่เดินทางมาได้ อาจารย์จะจัดพิธีเส้นไหว้ครูบาอาจารย์คือ อาจารย์ปู่สมหวังเนาะจะอยู่ที่นี่เพราะว่าเราจะจัดในเรื่องของการไหว้บูชาครูบาอาจารย์แล้ว
ครับ
ครับ
ก็จะมีแนวทางให้แน่นอน แล้วก็สำหรับวันนั้นใครเดินทางได้ก็เดินทางมาแล้วก็ใครที่ถูกหวยหรือว่าอยากร่วมบริจาค
ครับ
ปัจจัยในเรื่องของการเป็นค่าอะไรนะ ค่า
วันเสาร์ครับ
วันเสาร์ตรงกับวันที่อะไร
ห้า
วันที่ห้าครับ
วันที่ห้าเร็วเกินไปไหม
ไม่น่าเร็วนะน่าจะพอดี
ได้เนาะ
ได้ได้น่าจะพอดี
ได้ครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง สองสามสี่ห้า
ครับ
พอดี
ช่วงวันที่ห้า
ครับเผื่อเรามีโค้งสุดท้ายอะไรด้วยนะอาจารย์
อ่าวันที่ห้าเอาเป็นวันที่ห้าของวันเสาร์เนาะอาจารย์ก็จะมาเซ่นไหว้ครูบาอาจารย์
ครับ
แล้วก็สำหรับลูกศิษย์ลูกหาคนไหนที่อยากร่วมบริจาคในเรื่องของการเซ่นไหว้อ่าพวกหัวหมูแล้วก็พวกผลไม้เก้าอย่างก็สามารถได้ตามกำลังที่ศรัทธาเนาะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมอบอ่าให้เบอร์โทรหรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
เบอร์โทรลูกศิษย์เนาะไป <coughs> อ่าเบอร์โทรของอาจารย์ก็จะมีเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด อ่ะนี่เด้อ เป็นเบอร์โทรของอาจารย์ สำหรับลูกศิษย์ลูกหาคนไหนที่อยากจะร่วมในเรื่องของอ่าเซ่นไหว้ อ่าครูบาอาจารย์ก็สามารถโทรมาหาอาจารย์ได้เบอร์นี้ แล้วโทรมาหาอาจารย์ได้ได้ที่เบอร์นี้
ครับ
ใครที่อยากร่วมก็สามารถโทรมาได้เลยที่เบอร์นี้ แล้วก็อาจารย์ก็จะนัดกันวันที่ห้า
ครับ
นัดกันแล้ววันที่ห้าถ้าใครที่สามารถเดินทางมาหาอาจารย์ได้ก็เดินทางมาได้ที่ อ่าบ้านเกาะแก้ว บ้านเกาะแก้วตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์
ครับ
ใครที่มาไม่ถูกก็ให้ปักหลักมาเลยที่อ่าบ้านเกาะแก้วเนาะ
ครับ
บ้านเกาะแก้ว ใครที่จะเดินทางมาหาอาจารย์ ก็ให้เดินทางมาหาอาจารย์เลยที่บ้านเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์เนาะเดี๋ยวจะจะเขียนที่อยู่อ่ะเขียนที่อยู่ให้อันนี้เขียนไหม
เดี๋ยว
ก็ ยิน
วันวันที่อาจารย์จะบูชา
ที่อยู่
ปู่เนี่ยอาจารย์จะมีแนวทางให้ เอฟ ซี ด้วยใช่ไหมครับ
มีให้แน่นอน
ที่อยู่ที่นี่ที่
มีมีให้แน่นอน
เขียนว่าอะไรบ้างคะ
บ้านบ้านเกาะแก้ว
เห็นว่าได้ข่าวว่าลูกศิษย์ก็ถูกกันเยอะเนาะแถวนี้เนาะ
ถูกกันทั้งหมู่บ้านเลย เพราะว่าเมื่อวานไปงานบุญเกษียณอาจารย์ก็ไปประกาศออกเลย
บ้านเกาะแก้ว
ว่าเลขจะออกห้าเก้าฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตรงล้านเปอร์เซ็นต์
เขาก็ถูกกันทั้ง ตำบลเกาะแก้ว
ตำบลเกาะแก้วเนาะ
อ่าอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์อาจารย์ก็ไปประกาศแล้วก็เขียนใส่ในมือ
อืม
เขียนใส่ในมือให้คน ถูกทั้งบนถูกทั้งล่างเลย
อืม
เขียนใส่ในเศรษฐีสำโรงทาบ อาจารย์เขียนให้ห้าเก้ากับหกห้า
ครับ
ถูกทั้งบนถูกทั้งล่าง
อืม
แล้วก็แถวนี้ถูกกันเยอะเลย เข้าไปในหมู่บ้านก็ประกาศลั่นเลยว่า
ปั๊ม
อืม
ปั๊ม
ประกาศลั่นเลยว่า
หมวกนี่นี่
งวดนี้
ปั๊ม
ของจริง
ครับ
อ่า ประกาศลั่นเลยว่างวดนี้ของจริง
ริมริมริมไม่มีทอแล้ว
เจ้าสุรินทร์ทอรอ
ทอรอ
ทอรอแล้ว
กำลัง อาจารย์จะบอกเลยว่างวดนี้รัฐบาลไทย
ทอรอกำลัง
ทอรอกระดัง
ของจริงอยู่ที่นี่ มีหนึ่งเดียวเท่านั้น
ครับ
ที่ให้เลขแบบบ้าๆ เขียนใส่หน้าผากให้
รอเรือเนี่ยเหรอ จริง
เออ
ทอทหารหรือเปล่า
ทอทหาร
แล้วก็
ทอทหารนะ
ใครที่จะร่วมในเรื่องของการเส้นไหว้
ทอ
ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์นี้เนาะที่ ศูนย์ หก สอง ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เนาะเห็นหรือยัง
เห็นครับ
ใครที่ได้โชคได้ลาภจากอาจารย์ไป ใครที่อยากร่วมตามกำลังศรัทธาร้อยสองร้อยหรือคนละพันสองพันหรือเท่าไหร่ก็ได้ เราก็ตามกำลังที่จะร่วมในเรื่องของการเส้นไหว้ครูบาอาจารย์ เราก็จะมี อ่าจุดประทัด จุดประทัดหนึ่งจุดเพื่ออะไรไม่ใช่เพื่อการแก้บน เพื่อการที่ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ที่เราเรียกท่านลงมานั้นประสิทธิ์ประสาทมาประสิทธิ์ประสาทพรให้กับเรา เพื่อให้ท่านรับรู้ให้ท่านลงมา รับของที่เราเส้นถวายให้ท่าน ได้รับเอาของสิ่งเหล่านี้ แล้วเราก็มีจิตใจจำนงที่ดีงามต่อท่านให้ท่านรับรู้ เพื่อให้ท่านนั้น ประสิทธิ์ประสาทให้เราได้โชคได้ลาภต่อๆไป ลูกศิษย์ลูกหาได้ร่วมใจกันเนาะท่านเป็นสายกรรมฐาน เป็นศิษย์ของหลวงปู่กบวัดเขาสาริกา แล้วก็อาจารย์ปู่สมหวังท่านก็ เป็นศิษย์ต่อๆอาจารย์ก็เป็นหลานท่านได้เรียนกรรมฐานจากท่านมา เลขที่ได้มาก็จะเป็นเลขกรรมฐานนั่งให้สำหรับลูกศิษย์ลูกหาทุกคน แล้วก็สำหรับใครที่จะมาวันเสาร์เนาะ อืม วันเสาร์ วันเสาร์ที่ห้า วันเสาร์ที่ห้าเนาะ ก็สามารถเดินทางมาได้ที่บ้านเกาะแก้ว บ้านเกาะแก้ว ตำบลเกาะแก้ว อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ ในวันที่ห้านี้ ในวันที่ห้าเนาะ
ครับ
ใครที่จะเดินทางมาวันนั้นคุณจะรวยแน่นอน อาจารย์บอกเลยว่าใครที่เดินทางมาหาอาจารย์ได้ คุณจะรวยแน่นอน เนาะ
ครับ
สำหรับใครที่กล้าเดินทางมาคุณก็กล้ารวย แล้วก็ เบอร์โทรตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรที่ติดต่อ
ครับผม
อ่าสำหรับใครที่อยากร่วมบุญหรือว่าอยากอ่าโทรโทรสอบถามอาจารย์ก็สามารถโทรได้ที่เบอร์นี้ที่ ศูนย์ หก สอง ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เนาะแล้วก็มีอะไรจะสอบถามอาจารย์ไหม
อ่าเป็นเลขนิมิตงวดนี้ประมาณวันที่เท่าไหร่ครับเผื่อ เอฟ ซี จะได้รู้เวลารอ
ก็อาจารย์ก็จะพูดไปก็ประมาณสักวันที่ห้าได้ไหม
อืม
เลขนิมิตเหรอคะ
เลขนิมิตนะครับ
เลขนั่งเนาะ
ครับนั่งสมาธิ
เลขนั่งนี่ก็ประมาณก่อนหวยออกประมาณสัก สิบวัน
สิบ
อืม ก่อนหวยออกสี่วัน
ก่อนหวยออก
ก่อนหวยออกสิบวันห้าวัน
ห้าวัน
ห้าวันเนาะ
ห้าวัน
ประมาณยี่สิบห้ายี่สิบหก
ครับ
เออ
เหมือนเดิมให้เหมือนเดิม
ครับ
อาจารย์ให้เหมือนเดิมแน่นอน
ใครอยากได้ก็คอมเมนต์รอไว้ก่อนเนาะ
ใครที่อยากได้ให้กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์รอไว้เลย
ครับ
สำหรับคนที่รออาจารย์ด้วยความศรัทธาและก็ด้วยความรักความห่วงใยด้วยกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน อาจารย์ท่านบอกว่าถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กันคุณจะถูกหวยกับอาจารย์แน่นอนแต่ถ้าคุณนั้นไม่มีดวงกับอาจารย์คุณไม่มีบุญสัมพันธ์คุณมีจิตใจที่ไม่บริสุทธิ์ต่อกัน คุณมีความเกลียดชังคุณจะไม่ถูกหวย
ครับผม
ถ้าคุณยังไม่เปิดใจยอมรับในสิ่งนี้คุณมัวแต่บางคนเม้นไม่ดีว่าอาจารย์อย่างนั้นอย่างนี้ คุณไม่รู้ว่าอาจารย์นั้นปฏิบัติมาอย่างไร อาจารย์เป็นยังไง คนเราอย่ามองแค่ผิวเผิน
ครับ
อย่าประมาท
ครับผม
ในการกระทำกิริยาสงฆ์นะ
ครับผม
กิริยาท่าทางมันไม่สามารถบ่งบอกว่าอาจารย์เป็นยังไงเพราะอาจารย์เป็นคนปฏิบัติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบชอบช่วยเหลือแล้วก็ให้ทาน อาจารย์ถึงบอกเลยว่า คนเราอย่ามองคนแค่ภายนอก
ครับ
อ่ะก็แสดงความยินดีกับคนที่ได้โชค
ก็แสดงความยินดีที่สำหรับลูกศิษย์งวดนี้ก็มีคนได้เป็นล้าน
ครับ
ร้านแตก
อ่ามีคนได้เป็นล้าน
ร้านแตกนะอาจารย์เนาะ
ล้านแตกก็ได้ทั้งบนทั้งล่างก็บอกแล้วว่าอาจารย์ทำให้เห็นแล้วแล้วก็ งวดต่อต่อไปก็มาอีกแน่นอนเพราะอาจารย์เชื่อมั่นเพราะวันนั้นเก้างวดซ้อน
ข้าวงวดซ้อนอาจารย์
ตอนนี้มางวดที่สามแล้วนี่งวดที่สามแล้วนะจำไว้นะงวดที่สาม
ค่ะงวดที่สาม
ครับ
แล้วต่อไปจะเป็นงวดที่สี่
ครับ
งวดที่สี่จำไว้เลย
ค่ะ
มาแน่ แล้วก็ให้ทุกคนใครที่เห็นแล้วถ้ามีใจจิตใจเมตตาแล้วก็จิตใจจำนงดีต่ออาจารย์ให้กดไลค์กดแชร์ออกไปให้ทุกคนรู้ว่าวันเสาร์ที่ห้าเจอกัน แล้วก็ใครที่เดินทางมาไม่ถูกหรือว่าเดินทางมาไม่ถูกก็ดูตามนี้จาก จี พี เอส มาเลยก็ได้บ้านเกาะแก้วตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์
ครับ
ในวันที่ห้าหรือว่าโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ หก สอง ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า ในเบอร์โทรนี้เนาะ
ครับ
ครับผมอ่ะ
อืม แล้วก็อาจารย์ก็ดีใจกับลูกศิษย์ลูกหาทุกคนก็ให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ตลอดปีแล้วก็ตลอดไป ด้วยเถิด
ส
นะลูกนะ
เฮ
าธุ
อ่าสาธุ
งๆสาธุเฮงๆปังๆ
สาธุสาธุครับ
สาธุสาธุสาธุ
ครับสวัสดีครับ
นะคะอาจารย์แซมเนาะก็เข้างวดที่สามนะคะเดี๋ยวรอลุ้นงวดที่สี่นะคะเดี๋ยวอาจารย์แซมนะคะก็จะมีโค้งสุดท้ายนะเลขนั่งนิมิตนะคะงวดที่แล้วก็ตรงๆนะห้าเก้าบนล่างเลยนะคะบางคนก็ไปกลับหัวเนาะห้าเก้าแล้วก็หกห้านะคะงวดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะแล้วก็ประกาศเมื่อวันที่ห้านี้นะคะวันที่ห้าวันเสาร์นี้นะคะก็จะ มีบวงสรวงนะคะที่บ้านอาจารย์แซมนะถ้าใครสะดวกก็สามารถเดินทางมาได้นะที่บ้านเกาะแก้วนะคะ สำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะคะทุกท่านเนาะมาที่บ้านอาจารย์แซมได้เลยนะคะทุกท่านเดี๋ยวแอดมินนะคะก็จะมาติดตามในงวดถัดไปนะคะสิบหกตุลาคมนะคะทุกท่านเนาะใครที่ได้โชคได้ลาภแอดมินก็ดีใจด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามในงวดถัดไปด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ